สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วนะครับ กับรายการไหนลองดูซิ วันนี้กลับมากับ อะไรเนี่ย วันนี้มากับกล่อง <coughs> เป็นกล่องสาวๆ สาวๆ EP เท่าไหร่ผมจำไม่ได้ละ เป็นกล่องสาวๆสีชมพูนะ อันนี้น่าจะไม่ใช่ของที่มีลิขสิทธิ์แท้นะ เป็นของที่หลบลิขสิทธิ์แล้วกัน เป็น ไม่รู้สิ เรียกอะไรดี ก็เห็นมันน่ารักดี ก็เลย ซื้อมาเปิดดู เผื่อจะมีคนชอบ ไม่รู้เขาเรียกอะไรกันอะ เรียกกล่องอะไรกัน ผมเรียกกล่องสาวๆแล้วกัน กล่องรวมอนิเมะปะ นี่ก็ซื้อมา ลองซื้อมาเปิดเล่นคำๆระหว่างรอ เจ้า อะไรนะ อ๋อ เจ้า อะไรอะเขาเรียกอะไรนะ วันพีซเนาะ มาดูกันหน้าตาซองเป็นยังไง ก็ มีกี่ซองอะ ผมไม่รู้เรทเลยนะ ไม่รู้เรทเลย แม้แต่นิดเดียว ขอให้อาร์ตมันสวยแล้วกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15นะครับ แปลว่ามีทั้งหมด32 30 ซอง เริ่มยังไงดี ก็ เริ่ม <coughs> เริ่มหัวท้ายแล้วกัน เริ่มหัว เริ่มท้าย ไม่รู้ทำไม แต่ก็ จะเอาแบบนี้ ขออนุญาตนะครับ โอเค ลืมปิดเสียงโทรศัพท์ กรรไกรฉันอยู่ไหนเนี่ย ขออนุญาตนะครับ เสียงแย่หน่อยนะ เพราะเพิ่งกลับมาจากงานบวช ก็ ซัดไปเต็มที่ครับ ทั้งตะโกนทั้งกินนะ โอเค ฟึบ แรครับ แล้วก็ แรครับ ไม่รู้จักเลย โอ้ย อันนี้น่าจะ อันนี้พอรู้จัก อันนี้น่าจะมาจากเรื่องไอ้ ที่มันฟาร์มเก็บเวลวะ อันนี้ไม่รู้จัก อันนี้ SR อันนี้น่าจะ แฝด5ปะ น่าจะแฝด5นะ <laughs> ผมไม่เคยอ่านไม่เคยดูเลยนะแต่แบบมัน ในเฟซมันผ่านตา เดี๋ยวว่าจะลองไปหาอ่านดู อันนี้เคยอ่านโอ้ก็การ์ดน่ารักน่ารักนะเอ้ยอันนี้คุ้นๆเว้ย คุ้นๆมากเลยอ่ะไม่รู้อ่ะว่าแต่การ์ดน่ารักอาร์ตน่ารักดี เหมือนกับ มันเหมือนกับเอาภาพใน ซี่ มาลงการ์ดเลย ก็ถือว่าโอเค มันก็น่ารัก ให้อภัยเพราะมันน่ารัก เราคาดหวังอะไรกับการ์ดพวกนี้ เราคาดหวังกับ โอเคอันนี้น่าจะเกนชินใช่ไหม อันนี้ไม่รู้จัก อันนี้หนักเลย อันนี้ไม่รู้เรื่องเลยครับ <laughs> ผมไม่รู้เรื่องเลยเลยอ่ะ แต่ SR มันน่า จะ ดีใช่ไหม โอเคอ่ะ ใครรู้อะไรเรื่องไหนคอมเมนต์มาได้นะครับ อันนี้เกนชินแน่ๆผมน่าจะ ผมพอ <coughs> ผ่านหูผ่านตามาบ้างอะ โอเค ขออนุญาตจัดระเบียบหน่อยนะSR อยู่เป็นเพื่อนเราก่อน มันจะมีสูงกว่า SR ไหมเนี่ยซองเยอะแปลว่าออกยากใช่ไหมเนี่ยเรทออกยากใช่ไหม โอเค เกนชินอีกแล้วอันนี้ไม่รู้จัก อันนี้น่าจะ ไอ้นี่ปะเรื่อง บาคุโนอะไรนั่นอะโบคุโนอะไรนั่น โอ้นี่ ASR ครับ โอ้สวยจัง ก็ทำดีนะ กลิ่นการ์ดก็เหมือนกล่องไดโนเลยฮะ สภาพการ์ดเหมือนกล่องไดโนเลยโหนี่ปั๊มโอ้มีปั๊มข้างหลังด้วย ข้างหลังเป็นปั๊มด้วยฮะ อันนี้น่ารักดี ดูดีดูดี เสียงเบาเนาะ ก็เห็นมันมี หน้ากล่องเป็นไอเนี่ยเป็น เนี่ยหน้ากล่องมันเป็น แมรี่อ่ะ ก็เลยว่าจะซื้อมาดูอ่ะเผื่อได้ใบแมรี่ไม่ก็ ลิเลีย มา ชอบน้องอ่ะ แล้วก็ตัวอื่นก็ไม่รู้จักเลยอ่ะ ผม ดูแต่โปเกมอน โอเคอันนี้น่าจะหอยทากปะ ใช่ปะน้องหอยทากอันนี้น่าจะ เฟสสเตไนท์ปะ นี่ไม่รู้จัก อันนี้ก็น่าจะเฟสมั้ง โอ้ SR ฮะ ไม่รู้จักเลย โอ้แต่มันทำโอเคนะ โอ้ย SR มันปั๊มข้างหลังทุกใบเลยฮะ SR ปั๊มไหม SR ไม่ปั๊ม โอ้ ปั๊มเหมือนกัน ปั๊มเหมือนกัน แต่ว่า SSR จะเพิ่มเป็นกิมมิคสีทองเข้ามาหน่อย นี้ไม่รู้จักครับ เปิดให้ดูแล้วกัน เปิดลองให้ดู ว่า คนไหนสนใจจะไปซื้อก็ ดูกับผมก่อนก็ได้ จะได้ตัดสินใจถูกว่าเรา ไปซื้อดีไหม จะได้แบบไม่นี่เนาะ โอ้ เวทซ้ำ อุ้ย อันนี้น้องน่ารัก อันนี้น่าจะ อะไรอะ ไอดอลวะ Love Live หรือว่า Idol Master ไม่แน่ใจแฮะ คือผมไม่แน่ใจอะไรเลย ผมไม่ได้ดูการ์ตูน หรืออนิเมะอะไรอย่างนี้มาสักพักแล้วอะ จะไปหนักทาง นิยายกับ เป็นนิยายไซไฟกับหนังไซไฟพวกนี้มากกว่า ทีเดียวสอง ทีเดียวสองนี่แล้วกัน ไม่ได้ละ ก็เห็นมันน่ารักดี ก็เลยคิดว่า คนในช่องเราน่าจะชอบกัน ก็เลยลองเอามาเปิดดู เป็นเบสซ้ำนะ ชึบ ปุ๊บ SR อันนี้น่าจะ จากเกมปะ โทโฮวะ อะไรโทโฮนั่นน่ะ ไปกันเร็วหน่อยดีกว่า ไม่อยากให้คลิปมันนาน ต้องเร่งสปีดหน่อย ฟึบ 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 โอ้ SR โอเค ยังไม่ได้สูงกว่า SSR เลย มันจะมีพวก UR เหมือนกับอื่นๆไหม อันนี้คือตามหาน้อง แมรี่กับลิเลียอย่างเดียวเลยนะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าออกไหมอุ้ย อันนี้ใครเนี่ย น่ารักจัง อันนี้ทำไมมันคุ้นๆจังนะ ไม่รู้จักอะ เฮ้ย อันนี้ ไม่รู้จัก โอ้ SR ฮะ โอเค มีแต่สาวๆทั้งนั้นเลย มันจะมีแบบซองหนุ่มๆไหมเนี่ย แบบหนุ่มๆ ตัวละครหนุ่มๆ ไหนๆก็มีสาวๆแล้วต้องมีหนุ่มๆไหม หนุ่มๆจากอนิเมะอะไรเงี้ย ฟึบ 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 โอ้ ผมไม่เคย ดูแฮะ ใครให้ความรู้ได้ก็คอมเมนต์ได้เลยนะฮะ ว่าเรื่องนี้มาจากเรื่องไหนเรื่องนี้มาจากเรื่องไหน ผมจะได้ ตามไปดูบ้างสนุกไหมสนุกไหมถ้าสนุกก็บอกกันได้บ้าง มาบอกกันได้นะ โอเค SR อุ้ยอันนี้สวยอ่ะอันนี้ชอบอ่ะ คือเรื่องอะไรอ่ะอันนี้เรื่องอะไรอ่ะใครรู้คอมเมนต์มาหน่อยนะ อันนี้เท่อ่ะมันสาวเท่มากเลยอ่ะ ชอบสาวเท่ดิ สาวเท่นี่มันเท่จริง มันมีสูงกว่า SR ไหมเนี่ย มา ไปกันต่อ กูตัดตรงกลางไปนี่ ขออนุญาตตัดแบบไปรัวๆเลยนะ ผมจะได้พัก ด้วย จริงน่าจะพักก่อนแล้วค่อยมาอัดวิดีโอนะแต่ว่า เดี๋ยวช่วงหลังนี้จะไม่มีเวลาว่างละก็เลยรีบรีบอัดก่อน ฮึ ชุบ ชุบเบส3อุ้ยอันนี้น่ารู้จักอันนี้รู้จักอันนี้ใช่ป่ะไอ เกิดมาชาตินี้พี่ต้องเทพ ปึ๊บ SR นะโอ้ย อันนี้มันไอ้นี่ปะ เคอร์บี้ปะทำไมเคอร์บี้มาอยู่เนี่ย เดี๋ยว SR ค่อยใส่นะ โอเคฟืบโอ้โห เฮ้ยอันนี้ ไอดอลปะเฮ้ยอันนี้น่ารักจัง SR โอ้ไม่รู้จัก เอาตรงนะผมว่า ถ้าใครชอบการ์ตูน รู้จักการ์ตูนสาวๆพวกเนี้ยผมว่าอันนี้น่าจะตอบโจทย์นะเพราะว่าน่ารักทุกใบเลย อาร์ตสวยด้วย อุ้ยวันนี้สวยจัง เป็นฟอยล์สวยมากอุ้ยนี่ก็สวย เฮ้ยทำไมมันทำสวยจังอะ โหสวยขนาดนี้ทำเป็นลิขสิทธิ์เถอะ <laughs> อุ้ยแต่น่าจะยากนะเพราะว่าหลายตัวละครเลยนี่ ใช่ไหม โหเริ่มในเวทไม่ซ้ำแล้วนะ SR โอเค ตัวละครเยอะ คงจะขอลิขสิทธิ์ยากแหละมั้ง ไม่รู้สิ การจะขอลิขสิทธิ์แต่ละเรื่องมันก็คงจะต้องใช้เงินเยอะ อันนี้มัน กี่เรื่องอะเกมด้วยโอ้โห โอเค ชึบ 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 SR โอเค SR เยอะเว้ย เยอะมากเลย SR ออกยากมาก สงสัย มันเยอะตามซองมั้ง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้ SR นี่จับ มาไวไปไวนะฮะ ปึ๊บอุ้ยนี่สวย โอ้ ASR ครับ ได้ละ ไม่เจอหนูนิเลียกับ แมรี่เลยอะ จะเจอไหมนี่ คือ <coughs> ยังไม่เจอสูงกว่า ASR ด้วยซ้ำ จะมาให้ฉันเลยนะ เบสเริ่มซ้ำเบสเริ่มซ้ำ SR อันนี้ แฝด5นะ โอ้เหมือนรู้สึกแฝด5จะได้ครบแล้วเนี่ย แมรี่มาหน่อย แมรี่มาหน่อย โอ้ ไม่รู้จักครับ ใกล้จบละ เหลืออีกนิดนึง เหลืออีกไม่กี่ซอง มัน บอกแล้วมันเปิดขำๆ มันเปิดหา อะไรก็ไม่รู้ มันน่ารักอะ เปิดหาความน่ารักแล้วกัน ปึ๊บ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  SR โห SR เป็นกระตักเลย แล้วคือ SR ไม่ซ้ำเรื่องเลยนะ เอ้ย ไม่ใช่ดิ SR ไม่ซ้ำเลย ดี ผมว่า คนที่ดูการ์ตูนเยอะๆ ไม่ได้ว่านะ แต่แบบมันต้องชอบอะ เฮ้ย เท่แฮะ ก่อนผมเคยดูถูกการ์ดจีนนะ แต่ว่า การ์ดจีนก็ทำมาดีนะ ก็ เนี่ยแฟต5จะครบแล้วมั้งเนี่ย ผมรู้จักอยู่ไม่กี่เรื่องเองอะ ผมก็ไม่ได้ตามแล้วอะการ์ตูนใหม่ๆอะ ให้ดูสนุกไป ชึบชึบชึบ ชึบชึบโอ้ SSR อันนี้น่าจะเกนชินมะ น้องแมว ใบนี้ธรรมดาจัง ธรรมดา ธรรมดา เหลืออยู่ 4-5 ซองสุดท้ายครับ ไม่เจอสูงกว่า SSR เลย โอ้ SR เฮ้ย เฮ้ย คนนี้คุ้นๆเว้ย โอเค 4 ซองสุดท้าย คือมันสูงสุดแค่ SSR เหรอ ไอ้กล่องพวกนี้ อุ้ย อันนี้ไม่เคยเห็น ชัวร์ SR ว้าว โอ้โห สวยจัด สวยเวอร์ คือ SR มันยังสวยเลยอะ มันมีสูงกว่า SR ไหม SR นั่นแหละ โอเค นี่ก็2ซองสุดท้ายอะ แล้วค่อยมาแยกกันว่าได้อะไรบ้าง ชุบ ซองท้ายเลย โอเค หมดละ ชัวร์ SR โอเค หมด ไม่เจอหนูลิเลีย ไม่เจอหนู แมรี่ สักใบเลย โอเค มาสรุปกันบ้าง เราได้อะไรบ้าง ฟืบฟืบฟืบพวกนี้ส่งเกรดไม่ได้นะ เพราะว่ามันไม่ใช่ของมีลิขสิทธิ์ แต่ว่าจะเก็บไว้แบบน่ารักน่ารักก็ได้ SR 1 2 3 ชึบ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  ชึบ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 ฟืบฟืบ ฟืบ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  โอเค ตามนี้ SSR ทั้งหมดมีจาก 30 ซองผมได้มาประมาณ 1 2 3 4 5 6 6 ใบนะ เฮ้ย เรทยากนะเนี่ย แสดงว่า SSR มันออกยากใช่ไหม อันนี้น่ารัก อันนี้ไม่รู้จักเรื่อง อันนี้น่าจะมาจากเกนชิน อันนี้ เรื่องอะไรอ่ะ โอ้ มีชื่อด้วยนะ เมโกะ เป็นตัวละครเดียวที่ชื่อเป็นภาษาอังกฤษมาเนี่ย เมคิว เพิ่งสังเกตว่าชื่อเป็นภาษาอังกฤษ ขออนุญาตใส่ก่อน ส่วนที่เหลือจะเป็น SSR เอ้ย SR นะ มาดู SR บ้าง โห อันนี้ไว้ข้างหลังก่อนเลย อันนี้เรื่องอะไรอะไม่รู้อะ ฟืบ ฟืบ อันนี้แฝด5ชัวร์ อ๋อ UMP9 โอ้ อันนี้น่าจะ UMP อ่ะ อันนี้น่าจะมาจากเกมป่ะ นี่แฝด อันนี้ไอดอลมั้ง ไม่รู้อ่ะ โอ้เนี่ยฟอยสวย ไอโฮโลสวย อันนี้น่ารักแฮะ นี่เรื่องอะไรอ่ะ มีเคอร์บี้ด้วย เคอร์บี้มีอะไรอย่างงี้ด้วยเหรอ ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้คุ้นๆมากเลยอ่ะ เหมือนเคยเห็นอ่ะ โห อันนี้แม่งโคตรอลังเลย อันนี้ไม่รู้จัก ก็ประมาณนี้นะ ผมชอบใบนี้มากเลย แยกไว้ โอเค จะประมาณนี้ กล่อง สาวๆ สีชมพู รวมอนิเมะ ผมชอบใบนี้สุดเลย กลายเป็นว่าผมชอบ SR ใบนี้สุดเลย เพราะว่า อันนี้ใครรู้ว่าอันนี้คือเรื่องอะไร ช่วย คอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะ เรื่องนี้ด้วย ที่เหลือก็พอ โอเค พอได้ละ ก็ วันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้แหละ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามช่องผมด้วยนะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับผม เดี๋ยวคราวหน้าผมจะมาเปิดอะไร ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ